NBA All-Star Weekend นะครับกำลังจะใกล้เข้ามาแล้วนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ เรารู้สึกไหมว่าความรู้สึกของเรากับ NBA All-Star Game เนี่ย มันถูกลดระดับลง ความน่าสนใจความตื่นเต้น มันไม่เหมือนสมัยก่อน หนึ่งในบทความจาก Athletic นะครับได้วิเคราะห์เรื่อง Slam Dunk Contest ที่มันถูกลดระดับลง ผมว่าเห็นด้วยนะ ชีวิตในวัยเด็กผมเนี่ย ผมบอกเลยว่าถ้ามัน All Star Weekend เนี่ย ผมก็เฝ้าดูว่าเมื่อไหร่จะถึงช่วง Slam Dunk Contest อยากดูวินคาร์เตอร์ อยากดูโคบี้ไบรอัน อยากดูไมเคิลจอร์แดน ดูไมเคิลจอร์แดน dunk จากจุดโทษ ดูวินคาร์เตอร์ dunk โหดๆ ดูโคบี้ dunk เวอร์ๆ ต้องบอกว่าในยุคก่อนเนี่ย ในยุคที่ผมโตขึ้นมาเนี่ย Slam Dunk Contest เป็นอีเวนท์ที่แฟนบาสเฝ้ารอ All Star ก็อยากรอดู Slam Dunk อยากดูโชว์เวอร์ๆ อยากดู dunk สร้างสรรค์ ยิ่งยุค naterobinson ปะทะกับดไวท์ฮาวเวิร์ดบอกเลยว่ายุคนั้นน่ะโคตรปั่นโคตรมันมันมี story แต่กลับกันนะครับ หันมามองวันนี้ Slam Dunk Contest ที่สนุก ครั้งสุดท้ายย้อนไปเมื่อไหร่ มันต้องย้อนไปสมัยปี 2016 สมัยแซค ลาวีน สู้กับอารอน กอร์ดอน นี่ปี 2025 เกือบจะ 10 ปีแล้ว เหตุผลกลใดกันที่ Slam Dunk Contest มันไม่น่าสนใจเหมือนเมื่อก่อน วันนี้เราจะมาชำแหละกันนะครับ ใต้แป้น Story ต้องบอกว่าในรอบ 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับ Slam Dunk Contest เนี่ยถูกลดระดับความสนใจไปมาก ตอนนี้ใน All Star Weekend เนี่ยเผลอๆคนอาจจะสนใจการยิง 3 แต้มเป็นอันดับที่ 1 การยิง 3 แต้มยุคที่ใครก็ยิง 3 แต้ม การแข่งยิง 3 แต้มเคอรี่เคทอมสันอาจจะดูตื่นเต้นกว่า Slam Dunk Contest ด้วยซ้ำในยุคนี้เนี่ยต้องบอกว่าการแข่ง dunk เนี่ยมันถูกลดระดับลง ความน่าสนใจมันไม่เหมือนเดิม อาจจะอยู่ในระดับเดียวกับ Skill Challenge แข่ง skill กันแบบที่คนไม่สนใจ ต้องบอกว่า Slam Dunk จากเบอร์1ใน All Star ตอนนี้ล่วงไปอยู่ในอันดับ 2 อันดับ 3 ในความน่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าคุณลองดูรายชื่อผู้เล่นที่แข่งขัน Slam Dunk Contest ในปีนี้เนี่ยเขาเอาสเตฟอนคาสเซิลจากซานแอนโตนิโอสเปอร์เข้ามา นี่คือ rookie หน้าใหม่เอามาแข่ง dunk ซึ่งในลีกเนี่ยสเตฟอนคาสเซิลเนี่ย dunk อยู่อันดับที่ 75 ในจำนวน dunk ต่อเกมนะ อยู่อันดับที่ 75 dunk ไป 28 ลูก มันก็ไม่ได้มีความน่าสนใจขนาดนั้นสำหรับสเตฟอนคาสเซิลหรือคนต่อมานะครับ นั่นคือมาทัสบูเซลิสของชิคาโกบูนี่ก็เป็น rookie เช่นกัน ใน NBA เนี่ยเขาอาจจะ dunk อยู่ประมาณ 25 ลูก อยู่อันดับที่ 86 และก็ อันเดรแจ็กสันจากมิลวอกกี้บัคคนนี้เนี่ยลีลาการเล่นอาจจะน่าสนใจมีพลังกระโดดเป็นผู้เล่นปี 2 ในปีนี้เนี่ยเขา dunk ลงทั้งหมด 14 ลูก อยู่อันดับที่ 145 และคนสุดท้ายผู้เล่นที่เป็นไฮไลท์ใน All Star Game ใน Slam Dunk Contest เนี่ยก็เป็นแม็กแมคครังหนึ่งในราชายัดห่วงของทศสมัยนี้ ต้องบอกว่าแม็กแมคครังเนี่ยตั้งแต่เป็นแชมป์เนี่ยคนก็สนใจ แต่เขาอยู่ใน G League เป็นหลัก เขาไม่ได้เล่นใน NBA และก็การ dunk ใน NBA เนี่ยเป็นศูนย์เท่านั้นนะครับ เขาบอกว่าลองไปดูจริงๆเนี่ยในยุคก่อนหน้าสมัยก่อนหน้าเนี่ยยังไงก็ต้องมีผู้เล่นดังๆ ผู้เล่นที่เป็นตัวจริงใน NBA ผู้เล่นที่กระโดดสูงๆ dunk เยอะๆ ยังไงก็ต้องกระโดดลงมาแข่งขัน แต่ณวันนี้เนี่ยคุณลองมอง 4 ผู้เล่นที่คุณเอามาแข่ง Slam Dunk Contest ดูสิสเตฟานคาสเซิลอาจจะเป็นผู้เล่นที่ดี แต่เราสนใจลีลาการเล่น การจ่ายบอล การคุมเกม การเป็น rookie ที่หวือหวา แต่ไม่ได้โดดเด่นเรื่อง dunk หรืออันเดรแจ็กสันอาจจะร่างกายดีกระโดดสูง แต่มันก็เป็นผู้เล่นที่แบบไม่ได้เป็น star เป็นหน้าเป็นตาของทีม หรือมาทาสบูเซลิสโอเค บูเซลิสเนี่ยผลงานในสนามอาจจะจับต้องได้ ได้มีเวลาลงเล่น ได้เล่นเต็มเม็ดเต็มหน่วยดูจะเติบโตขึ้นไปในอนาคต แต่เขาก็ไม่ได้ดังเรื่อง dunk แม็กแมคครัง อันเนี้ยดังเรื่อง dunk แต่เรื่องบาสใน NBA เนี่ยมันหยิบโยงอะไรไม่ได้เลย มันกลายเป็นเหมือนมัสคอตในวงการ dunk มันเหมือนว่า NBA คิดอะไรไม่ออก ก็ไปหยิบแม็กแมคครังกลับมา dunk โชว์ เอาตัวรอดไปปีต่อปี อันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่เขาถามกลับกันว่า หันกลับมามองยุคก่อน Jordan Kobe Vince Carter ยังไงเนี่ยนี่คือดาราระดับแม่เหล็กของ NBA หรือดไวท์ฮาวเวิร์ดเนี่ยตอนนั้นก็เป็นเซนเตอร์ตัวท็อป พอมายัดห่วงเนี่ยแฟนๆก็เห็น star ใน NBA ลงมาแข่งขัน ก็อยากจะเอาใจช่วย อยากจะติดตามชม อยากจะเห็นดาราได้รางวัล Slam Dunk Contest แต่ณวันนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ว มันเหมือนเลือกผู้เล่นที่แบบสักแต่เลือกเข้ามา แล้วก็ไม่ได้เลือกดารามาเลยสักคน เขาบอกว่าบางทีเนี่ย NBA ก็อาจจะไม่ผิดนะ เพราะว่า NBA เนี่ยอาจจะเลือกแล้วอาจจะเชิญแล้ว แต่เหล่าดาราก็อาจจะปฏิเสธ เขามองว่าตอนนี้มันไม่เจ๋งเลย จริงๆเนี่ยใน NBA เนี่ยมันมีผู้เล่นที่ขึ้นชื่อเรื่อง dunk อยู่แล้ว สมมุติถ้ากลับกันนะ NBA เนี่ยคัดคนมาแข่งขัน Slam Dunk Contest เป็นแบบ star เลย คนที่ขึ้นชื่อเรื่อง dunk ก็อาจจะเป็น zionwilliamson ตอนนี้กลับมาลงเล่นและฟิตปังกระมังตั้งเดเขามองว่าไซออนเนี่ยโอ้โห ถ้าไซออนลงแข่ง Slam Dunk นะ เชื่อเหลือเกินว่าคนทั้งโลกสนใจ อยากเห็นตู้เย็นบินได้ อยากเห็นพลังกระโดดของไซออน แล้ว dunk โหดๆ dunk หนักๆ เชื่อเหลือเกินว่า Slam Dunk Contest จะกลับมาเป็นที่นิยม หรือ จามอแลน ถ้าเอาจามอแลนจอมกายกรรมของเราเนี่ยเข้าแข่งขัน Slam Dunk Contest ใครก็อยากดูจามอแลนลงเล่น เพราะเวลาในเกมจริงๆเนี่ยขณะสถานการณ์ในเกมเขายัง dunk โหดอย่างกับ Slam Dunk Contest ถ้าแข่ง Slam Dunk มันต้องมีอะไรที่มันเวอร์กว่า หรือ Ant-Man แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเราก็เห็นแล้วว่าเขามีพละกำลัง การโดดมันทรงพลังมากๆ การเล่นบนอากาศจัดสรีระสวยงาม ถ้าเอา Ant-Man มาเข้าร่วมได้ สมมุติ NBA เนี่ยไปบีบบังคับให้ 3 คนนี้เข้ามาแข่งขัน Slam Dunk Contest มันก็เหมือนสมัยก่อนที่มีไมเคิลจอร์แดน มีโคบี้ มีคาร์เตอร์ มีทีแม็ก นี่คือคุณภาพผู้เล่นระดับดารา ที่เหมาะสมกับ Slam Dunk Contest เขามองว่าตอนนี้ NBA นะ Slam Dunk Contest เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่คนไม่ให้ความสนใจ มันไม่สามารถเรียกเรตติ้งได้เหมือนสมัยก่อน อีกจุดหนึ่งนะครับ คุณลองดูนะ Slam Dunk Contest เนี่ยแข่งกันเนี่ยชนะได้เงินประมาณ 105,000 ดอลลาร์ 3 คะแนน แต่คุณลองดู list รายชื่อ ดาราตัวเป้งๆ ตัว top ๆเน้นไปแข่ง 3 แต้มกันเป็นหลัก มันเป็นการการันตีว่าคุณคือผู้เล่นที่ยิง 3 แต้มแม่นที่สุดใน NBA แต่หันกลับมามอง Slam Dunk Contest แม็กแม็กครังได้แชมป์ Slam Dunk แล้วยังไงอ่ะเขาอาจจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ได้อาจจะได้เป็นนู่นเป็นนี่ แต่เงิน 100,000 กับโอกาสแบบนั้น ถ้าเป็นดารา NBA มันก็ดูน้อยมากๆ เขาเลยมองว่าถึงเวลาแล้วแหละ ที่ NBA เนี่ยจะต้องมาปรับปรุงจุดนี้ อาจจะต้องหาข้อเสนอที่เหมาะสม ใครที่แข่ง Slam Dunk Contest มันต้องเสียสละเนอะมันอาจจะต้องคิดท่าอาจจะต้องเตรียมการซ้อม อาจจะต้องฝึกหนักขึ้น ดาราใน NBA เนี่ยอาจจะแหมเล่นเกมก็เสี่ยงเจ็บอยู่แล้ว ต้องไปฝึก Slam Dunk เดี๋ยวเจ็บมาก็จะซวยไปอีก เขาเลยมองว่า NBA เนี่ยควรคิดอะไรบางอย่าง เพื่อดึงดูดให้คนกลับมาแข่งขัน Slam Dunk Contest อาจจะเป็นสัญญา อาจจะเป็นประกันสุขภาพ อาจจะเป็นข้อเสนอพิเศษสำหรับคนที่เข้าร่วมการแข่งขัน เพราะว่าใน NBA เนี่ยยังมีจอม dunk ดีๆอีกเยอะ แต่หันกลับมามองว่าชนะได้100,000มันก็เป็นเงินน้อยนิดสำหรับสตาร์เขาไม่เอาอาการบาดเจ็บมาเสี่ยงดีกว่า เขามองว่าถึงเวลาแล้วแหละที่ NBA ต้องบังคับผู้เล่นให้เข้าร่วมให้ได้ ไม่อย่างนั้นกระแส Slam Dunk Contest จะตายไปเรื่อยๆ และก็แทบจะเป็นอีเวนต์จืดๆ เป็นอีเวนต์กายกรรม และก็ต้องหาตัวผู้เล่นจาก G League มา dunk ให้มันรอดๆไปปีต่อปี คุณล่ะ คิดว่าตัวเงินที่เพิ่มขึ้น สวัสดิการที่เพิ่มขึ้น หรือคุณมีไอเดียพิเศษพิเศษที่จะทำให้ Slam Dunk Contest กลับมาเป็นที่สนใจ จะแก้ปัญหามันยังไง ให้อีเวนต์นี้กลับมาปังเหมือนเดิม คอมเมนต์บอกหน่อยสิเพื่อคอมเมนต์ไหนดีเดี๋ยวส่งไว้ให้ NBA ดูซิว่าเขาคิดได้แบบนี้หรือเปล่า คิดเห็นอย่างไรกับกระแส Slam Dunk ที่ตกลง คอมเมนต์บอกกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะสวัสดีครับ